จากประสบการณ์ในการเป็นนักแสดงมาค่อนข้างที่จะหลายเรื่อง บทไหนที่ประทับใจที่สุดคะ
สุอันไทเฮาค่ะจากสุสีไทเฮาเพราะว่าชอบชุดจีน <laughs> เมื่อตอนเด็กๆได้ดูซีรีส์ซูสีไทเฮาค่ะที่เป็นเนี่ยภาพยนตร์เป็นซีรีส์ในทีวีแล้วก็เราก็เอากระดาษแข็งอะค่ะมาตัดเป็นตาหลาซื่อที่เป็นผมข้างบน แล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้าคุณแม่สี่เหลี่ยมๆมา แล้วก็แบบเดินไป <laughs> แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วเราก็แบบคุณพ่อไปเมืองจีนคุณพ่อก็ซื้อรองเท้าที่ถ้าเป็นยุคราชวงศ์ชิงเขาจะเป็นรองเท้าที่มีส้นอยู่ตรงกลางค่ะ เราก็แบบใส่นั้นเดินเดินเดินอยู่ที่บ้าน พอมาได้เรื่องนี้ก็คือเหมือนฝันเป็นจริงค่ะ
ความฝันที่เป็นจริงเราได้แบบใส่
ชอบมาก
แล้วพอตอนที่เราได้ใส่ชุดอะค่ะ inner มันออกมาเลยไหมคะ
inner มันออกวิท่าเราต้องแบบเราต้องกรีดมือแบบนี้นะ เพราะเราเคยเห็นในหนังจีนอะถ้าแบบว่าเป็นข้าราชการเขาต้องแบบพุชอย่างเงี้ยคือแบบ <laughs> ชอบค่ะ ชอบหนังจีน
แล้วเรื่องอื่นๆล่ะคะ
เรื่องอื่นๆ อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบนะคะ คือฟ้าจรดทรายที่ได้เล่นแทนยาย่าหญิง เพราะว่าบทแคชฟียาเป็นบทตัวร้ายค่ะ
เพราะว่าตัวจริงๆเราเป็นคนดีไง เราก็ต้องแบบพอได้เล่นร้ายเรารู้สึกฟิน
ใช่ เรารู้สึกว่ามันแบบได้กรี๊ดใส่คนที่เรารู้สึกว่าแบบฉันไม่ชอบเธอฉันจะกรี๊ดใส่อะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบตัวจริงมันทำไม่ได้อะ
แล้วพอเรา step up ขึ้นมาเป็นโปรดิวเซอร์เอง ยังคงสนุกกับศาสตร์ของละครเวทีไหมคะ
สนุกค่ะ ถ้าถามว่าระหว่างการเป็นโปรดิวเซอร์กับการเป็นนักแสดงชอบอะไรมากกว่ากันชอบเป็นนักแสดงค่ะ แต่ว่ารู้ว่าด้วย character เรามันไม่สามารถเล่นได้ทุกเรื่อง เราไม่ได้ versatile ขนาดนั้น อาจจะด้วยหุ่นด้วยดวงเสียงด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรามีโปรดิวเซอร์เป็นมีความรู้พื้นฐานที่เราจะสามารถ ถ้าวันหนึ่งเราเล่นไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เรายังจัดการให้คนอื่นเล่นได้ จัดการให้คนอื่นมาทำตามความฝันให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ